ตอนนี้เขาจะพาทุกคนเนาะเดินทางจากตัวเมืองบางเวียงไปสู่นครหลวงจัตรเนาะโดยผ่านเส้นทางด่วนเส้นทางด่วนเนี่ยเริ่มจากอันเมืองบางเวียงเนาะขี่ลัดเลาะ,ะตามเส้นผู้พาก็จะไปออกที่นครหลวงจัตนรเนาะบ้านสีเกิดตัวนี้แมนทางด่วนท้อทายมาล่าสุดเนะาะเมื่อวันที่สห้าเดือนสิบ ปี2 0 0พนสนี่เนาะทางด่วนปัจจุบันนี้เพื่อนก่อมีการาสร้างนี่สำเร็จหลายกว่า90%แล้วเนาะยังเหลือเตเวียกตบแตงแล้วกะ็แก้ไขบัญหาทางยุบทางพีนิดหนึ่งอันนี้เขาเดินทางเน่ตลอดสายเลยเนะาะเขาบวได้ใ่เส้นทางเส้น13ใต้เลยก็คือเขาออกจากวังเวียงเนาะ ตต้นพ้าสองยอดทันแล้วก็คีมาเลยเนาะคีมาแหละจะเป็นเส้นออกไปปั้มปตทแต่บปไปเนาะกลมาไปทางด่วนเลยจะมีประตูโขงทางขึ้นเนาะบรรยากาศเส้นทางก็จะประมาณนี้ช่วงนี้จะมีบอนหักลบซ้ายขวาน่เพราะว่าบางกัมเพิ่นก็นยังทาสีเนาะบางกัมเพิ่นกันยัง ปลูกขกไม้บางก้ามเพิินกันยังเห็ดจุดแล้วป้องกันดินเจื่อนเนาะมันจะกอับจาประมาณนี้อันนี้แมนเฮใส้โปรแกรม Time l a ็บไทเนาะ0.5วินาทีจะเป็นโปรแกรมาทายทด็บวิดีโอทั้งเมดนี่เฮาวัดได้ประมาณเกือบเกือบ7นาทีเนาะโดยย่อเวลาลงมา แต่เวลาเขาไซต์ตัวจริงในการเดินทางนี่มันหนึ่งสโมงกลักวๆเนาะจากวางเวียงหอดเวียงจันท์เพราะว่าเขาตัดออกตัวที่อ่เป็นทางเว้นเล็กๆน,น้อยๆหรือร่วงกับประมาณ2สโมงนี่แหละแต่ว่าคันตั้งแลนกับประมาณสัโมงกลัวๆเพราะว่ามันมีระ,ะยะทางประมาณ1นึกิโลเมตรคือที่เขาว้ามาเลยเนาะอันนี้บรรยากาศสดๆไปลินวางเวียงก็มีโอกาสได้ ถ่า,ายมาให้ทุกคนด้เบิ่งนํากันว่าเป็นังไรเนาะอันนี้แม่จะเข้าอุโมงค์ภูระแล้วเนาะเดะจะประมาณนี้ซอดอุโมงค์ไปก็จะเป็นฟังององโพลนโฮงเนาะเมืองอพลนโฮงก็จะประมาณนี้เส้นทางก็ไปเรื่อยๆเนะะาะระยะทางเฮาลองวัดจากอ่าอ่าแม่อุโมงค์นี้เนาะ ไปถึงเมื่อวังเวียงนี่ประมาณ30นาทีโดยใส้ความไวประมาณ80กิโลเมตรถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะก็ประมาณ30นาทีก็จะฮอดฮอดเมืองวางเวียงที่จริงอ่าทางเส้นนี้นี่มันจะบินช่วงยาวๆแลนค่อนข้างอ่าใช้เวลาดุดนี่มันพลวงเวียงจันเนาะมันเป็นเขตทงเพียงแลนรหลดก็ ไปตามเส้นทางนี้เนาะก็จะประมาณนี้มีการปวัวแปลงพราะว่ากำหนดการในการเปิดเส้นทางเพื่อนนี้แม่นะวันที่สองธันวาเนาะสองพันสิบซ,ซึ่งเป็นวันชาติของประเทศลาวเนาะก็ค่าอัตราการบริการก็คือเพื่อนกาวมาหันเลยเนาะประมาณรถคันหนึ่งก็ประมาณหกสิบสองพันอยู่ในเกณฑ์น,นี้ส่วนรถจักรนี่แม่นโบเดรันเนาะ คิดว่าน่าจะบรให้น้นำใจในเส้นทางนี้เนาะเขาจะผ่านแต่ละจุดแต่ละจุดจะมีจุดอ่าเก็บเงินจุดทางขึ้นทางลงจุดไม่กา้านเนาะแต่โดยรวมก็คือว่าโอเคเนาะทางยังบอแล้วเต็มที่แต่ก็จะกะดีกันทาง13เนือหลายเนาะเพราะทาง13เนือนี่เป็นทางที่ว่าเพื่อนหลายเนาะปัจจุบันนี้ เพราะว่าโครงการขยายทางเพื่นแมนในระยะ2ปีจึงสําเร็จเดต้องแมนปี2 0 2 2พุ่นแหละจึงจะสําเร็จสําหรับนันเส้นทางอัน13เหนือได้เนาะเนาะพาทุกคนมาเพิ่งก็จะประมาณนี้คิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปทวิตเลยเนาะในการนําเสนอเกี่ยวกับทางด่วนแต่ต้นจนจบนีเนาะโดยที่เฮาบ่ได้ลงไปเว้นทาง13ใต้หรือ13เหนือเลยว่า เม้มนบนยาวๆเนาะอันนี้เขาขึ้นลงวังตะกี้นี่ห่นกับแม่นจุดที่วัลลีเลี้ยงโบได้เนาะเพราะว่ามันเว้นหน,หนิดนึงพอบางบอนอันแม่นทือผลกระทบจากน้ำเนาะในช่วงฤดูฝนผ่านมาเห็ดห้ทางยุบเนาะแล้วก็บ,บอนบริเวณขัวเพิ่นจะได้ขุดและมาแปลงเตะเติมอีกตอนนี้ก็แม่นเขตบริเวณอ่า น้ำซ่วงเนาะประมาณนี้พอจะเห็นอบอลเพื่อนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไกเ่เนาะเขตน้ำซ่วงเนี่ยก็จะประมาณนี้อันนี้แมนฮอฮอนทางออกกุโมงทางออกจุดเก็บเงินสีเกิดเนาะคีมเอกระยะทางหนึ่งก็จะฮอดสามแยกสีเกิดหรือบางบางคนจะเข้าใจว่าสามแยกหนองบึกเนาะก็จะประมาณนี้อันนี้แมนเฮาจะเข้าไปในเมืองแล้วโดยใส้เสิ้น สี่ร้อยห้าสิบปีเรี้ยวขัวเนาะเรี้ยวขววไปทางหนองปิงแล้วก็เรี้ยวไา้มาทาง้องข้าและก็เข่าสูนในเมืองเนาะก็จะประมาณนี้เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาชมฝากากดไลค์กดติดตามเ,าเพื่อเป็นกําลังใจให้คนถ่ายคลิปก็จะอัปเดตเรื่อยๆเนาะระวางทางด่วนนี่เพราะว่าฮอก็ค่อนข้างไปเป็นประจำเนาะเพียงจันทร์วังเวียง ขอใจทุกคนที่ท,ท,ที่ติดตามรับสมเน,นะอย่าลืมเด้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์น่เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เหตุคลิปใหใม่ๆออกมานําำเสนอเนาะขอขอบใจให,หลายๆ